สวัสดีค่ะ ตอนนี้พักกองนะคะเราก็เลยมากินส้มกันนะคะกับเซียงเมียง
แม่นครับ
นี้อยู่กับน้องไผ่นะคะ
เซียงเมี่ยงไผ่ครับ บ่ได้พ้อกันโดน
<laughs> เอากินส้มกันจ้ะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อืมจ้าพี่น้องจ้าอืมสวงๆนะคะพวกหน้าวค่ะ อืมส้มคักจ้ะ แบบเลิศเลยทาเข้าฉากจ้ะกำลังเติมหนาบ่ทักทายแฟนคลับนิดนึง
สวัสดีค่ะ พิมพ์กมลวรรณค่ะ แม่เสี่ยว
มื้อนี้เป็นแม่เสี่ยวเนาะ
แม่น มื้อนี้นิทานกล่อมค่ะ
วันนี้เล่นนิทานกล้องกันนะคะ นี่กับแม่เสี่ยวคือกัน แม่เสี่ยวกับแม่เสี่ยวมาเจอกันมื้อนี้ลมอยู่เนาะแต่ว่าร้อนเนาะเป็นแดดๆ
<laughs> แม่น เหงื่อออกเลย
ก็เลยเติมหน้านิดหน่อย
เดี๋ยวหยือ
เดี๋ยวหยือนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวสิไปต่อกันละค่ะเพิ่นพัก พักจักนาทีบ่
สิบ
พักประมาณสิบนาทีค่ะหญิง โอเค ไปเรื่อยๆแล้วจ้าทักทายกันเบาๆเนาะอุ้ยกินส้มมังหันนี่ส่วงเลยว่ะส่วงวะเลยจ้ะพี่น้องจ้า
โชว์สากฝีมือสาก
อ้าย
ต่อไป
อีกก่อนจักตอนก่อนจักตอน
ไปไปเฮ็ดสากเล็บซีน
เดี๋ยว อีกจักตอน มันไหนมันหลายไหมไหนมันออกก่อนคือบ่ส่วงแท้คือเป็นอยากนอนเป็นเยิ้มๆใส่มันก็น่าจักบาท อืมจ้าบักนาวด้วยจ้ะอืมสุดยอดวะอืมอืมเปรี้ยวคักจ้ะส่วงแล้วบัดนี้ อืมส่วงแห้งเหรอเร็วจานอาม
เขาชาครับมื้อนี้
ผู้ชายเป็นไง
ที่ตามช่องจานอามนั่นแหละครับผมเพจจานอามครับ
เอาคือบอกนักเลงแต่ละกันนี้ <laughs> จานอามจ้ะทักทายกับจานอามจ้ะช่วยจานอามนักเลงทั้งหลายว่างั้นไปก่อนจ้ะพี่น้อง เขาฉากต่อกันจ้ะบ๊ายบาย